แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกไม่ดีแล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสัตว์ที่หลายคนมองเป็นอัปมงคล อย่างเหี้ยมาปรากฏตัวในฝันของเรา มันคือลางร้ายสุดๆ หรือแท้จริงแล้ว คือสัญญาณของโชคลาภก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาถึงกันแน่คะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Talk Together ที่ที่เราจะพาคุณท่องไปในโลกแห่งความฝันที่ซับซ้อนและน่าค้นหา เชื่อว่าถ้าใครฝันเห็นสัตว์ชนิดนี้ คงจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกใจคอไม่ดีแน่นอน เพราะในชีวิตจริง เรามักจะได้ยินว่าถ้าสัตว์ชนิดนี้เข้าบ้านจะเป็นลางไม่ดีใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เพราะในโลกแห่งความฝัน ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้จะพาคุณไปพบกับความหมายที่แท้จริงของการฝันเห็นเหี้ย หรือที่หลายคนเรียกเพื่อแก้เคล็ดว่า ตัวเงินตัวทอง ดูจบแล้วรับรองว่าคุณอยากจะฝันแบบนี้ทุกคืนเลยละค่ะ เราจะไปดูกันตั้งแต่ความหมายโดยรวม คำทำนายตามลักษณะต่างๆ ความหมายในด้านการเงินการงาน ความรัก และแน่นอน เลขเด็ดแม่นๆ ท้ายคลิปค่ะ ก่อนอื่น เรามาดูความหมายภาพรวมกันก่อนนะคะ ขอพูดให้ชัดๆ ตรงนี้เลยว่า ในโลกของความฝัน การฝันเห็นเหี้ยถือเป็นสุดยอดความฝันแห่งโชคลาภค่ะ นี่คือความฝันอันดับต้นๆ ที่นักเสี่ยงโชคอยากฝันถึงมากที่สุด เป็นความฝันที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อในชีวิตจริงอย่างสิ้นเชิง ดังนั้น โดยรวมแล้ว การฝันเห็นเหี้ยคือ ลางดีที่ดีมากๆ เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ มีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝัน ชีวิตกำลังจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เรียกได้ว่าเตรียมตัวเป็นเศรษฐีกันได้เลยค่ะ ทีนี้ความหมายก็จะยิ่งชัดเจนและแรงขึ้นไปอีกตามรายละเอียดในฝันนะคะ เรามาเจาะลึกกันเลยค่ะ ถ้าฝันว่าเหี้ยเข้าบ้าน นี่คือที่สุดของที่สุดค่ะ ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่มหึมา อาจถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือมีเงินทองไหลมาเทมาสู่ครอบครัวแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าฝันเห็นเหี้ยตัวใหญ่มาก ยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ โชคลาภก็จะยิ่งก้อนใหญ่ตามขนาดตัวของมันเลยค่ะ ถ้าฝันว่าได้จับตัวเหี้ย หมายความว่าคุณจะสามารถคว้าโอกาสสำคัญทางธุรกิจ หรือได้รับผลกำไรจากการลงทุนเป็นกอบเป็นกำ ถ้าฝันว่าโดนเหี้ยกัดหรือวิ่งไล่ แม้จะดูน่ากลัว แต่ก็ยังถือเป็นฝันที่ดีค่ะ ทำนายว่าจะได้โชคลาภเช่นกัน แต่อาจจะต้องเหนื่อย หรือมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยกว่าจะได้มา ถ้าฝันว่าฆ่าเหี้ยตาย หมายถึงคุณจะเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้อย่างราบคาบ และจะได้รับผลประโยชน์ หรือทรัพย์สินจากชัยชนะในครั้งนั้นด้วยค่ะ แล้วความฝันแห่งโชคลาภนี้จะส่งผลกับชีวิตจริงในด้านต่างๆของเรายังไงบ้างคะ มาดูกันค่ะ ด้านความรัก แม้จะไม่ใช่ความฝันที่เน้นเรื่องความรักโดยตรง แต่การมีโชคลาภครั้งนี้อาจจะดึงดูดคนดีๆ มีฐานะเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ หรือสำหรับคนมีคู่ก็อาจจะหมายถึงการได้รับทรัพย์สินร่วมกันกับคนรักค่ะ ด้านการงานการเงิน นี่คือด้านที่เปรี้ยงปร้างที่สุด เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด อาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้โบนัสก้อนโต ส่วนด้านการเงินนั้นดีเยี่ยม มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ ได้รับมรดก หรือมีโชคจากการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบเลยค่ะ ด้านสุขภาพ โดยทั่วไปถือว่าดีค่ะ แต่หากฝันว่าโดนกัด ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนเล็กน้อยว่า อย่ามัวแต่ทำงานหาเงิน จนลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วแล้วก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด เลขนำโชคจากความฝัน สำหรับการฝันเห็นตัวเงินตัวทอง สัตว์แห่งโชคลาภ เลขที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ เลขเด่น ห้า เลขรอง สี่ ห้า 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 หก สี่ ห้า หก เคล็ดลับพิเศษ ถ้าฝันว่าเข้าบ้าน ให้ลองนำบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เนื่องจากฝันนี้เป็นมหาโชคอยู่แล้ว เราจึงไม่จำเป็นต้องแก้เคล็ดอะไรเลยค่ะ แต่เราจะมาบอกวิธีเสริมดวง เพื่อให้รับโชคได้แบบเต็มๆกันค่ะ วิธีเสริมดวงเมื่อฝันดี เมื่อฝันเห็นตัวเงินตัวทอง สิ่งที่ควรทำคือการทำบุญใหญ่ค่ะ ให้รีบไปทำบุญใส่บาตรหรือถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาประจำตัว เพื่อเป็นการเบิกทางให้โชคลาภเข้ามาได้สะดวกยิ่งขึ้น การบริจาคเงินสร้างโบสถ์วิหารก็จะยิ่งดีมากค่ะ ที่สำคัญคือ อย่าเล่าความฝันนี้ให้ใครฟังก่อนวันหวยออกด้วยนะคะ สรุปแล้ว การฝันเห็นเหี้ย หรือตัวเงินตัวทอง เป็นความฝันที่กลับร้ายกลายเป็นดีอย่างแท้จริง เป็นสัญญาณแห่งโชคลาภที่ชัดเจน และแรงมากที่สุดความฝันหนึ่งเลยค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไร อยากให้มองว่าความฝันนี้อาจจะกำลังสอนเราว่า อย่าเพิ่งตัดสินอะไรจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือชื่อเสียงที่ได้ยินมา เพราะบางครั้ง โชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็อาจซ่อนตัวอยู่ในสิ่งที่เราเคยมองว่าน่ากลัวที่สุดก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยฝันเห็นพี่ตัวเงินตัวทองกันบ้างไหมคะ แล้วหลังจากนั้นมีโชคกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังให้ขนลุกหน่อยเร็ว และครั้งหน้าอยากให้เราเจาะลึกความฝันเรื่องอะไรบอกกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ